ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตสนุกสนานครื้นเครง ไปกับเพลงเพราะเพราะ จะบทประพันธ์ของมุทิตา
จะรัก ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า จะรัก ก็เข้ามาจะมัวสบตาและฉันอยู่ทำไมอย่ามัวสบตาและฉันอยู่ไกลๆ
แสงตะวันเจิดจ้า ทำให้โลกสดใส คุณความดีก็จะลงโลก
ลวงตาเคยหน้าต่างหัวใจ
ให้งดงามเชกเช่นเดียวกัน
พิงปังคราใด
หญิงสาวนางหนึ่ง
รู้ใจด้วยตา
สดสวยเจิดจ้าดังแสงตะวัน
เธอแอบมองจ้องมากว่าปี
และมีคุณงามความดีประดับจิตใจ
ที่แท้ท่าดีแต่ทีไม่เข้าท่า
ทว่า หล่อน ยากจนเข็นใจ
พอฉันเพลอก็ชะเง้อแอบมอง
จึงเป็นที่ดูถูกจากชนชั้นสูงบางคน
พอสบตาน้องไงต้องหลบหน้า
หญิงสาวต้องต่อสู้ ฟันฝ่ากับอุปสรรคนานับประการ
แล้วอย่างนี้ กี่ปีกันเล่านะ
เพื่อจะพิสูจน์ให้ประจักษ์ในคุณค่าของตัวหล่อนเอง
ถ้ารู้ไม่กล้าก็อย่ามาจังกัน
หล่อนดีขนาดนี้
จะรัก
เจิดจ้าราวแสงตะวันสักขนาดนั้น
ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า
จึงเป็นที่หมายปองของชายทั่วไป
จะรัก
ดังนั้นโปรดอย่าชักช้า
ก็เข้ามา จะมัวสบตาและฉัน
ถ้า จะรัก
อยู่ทำไม
ก็รีบรัก
มัวสบตาและฉันอยู่ไกลๆ
ฉันก็อยากจะไปเห็นตัวตนจริงๆของเธอเหมือนกันนะ งั้นเราก็น่าจะไปนะ ไม่งั้นปล่อยให้ยายแก้วคนเดียว ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราคงเสียใจแย่ เออได้งั้น พี่จะไปกับเธอแล้วกัน
อืมใช่โย พี่ปราดตกลงแล้ว เออพี่ปราดคะ
อะไรอีกล่ะจบเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอพี่ได้ทำงานต่อ
เออให้ในเพชรไปด้วยนะคะ
ฮะให้ไปทำไมอ่ะ
ก็ในเพชรน่ะเขาเป็นแฟนกับยายจันนะคะ จันเขาก็อยากพาเพชรไปให้พ่อแม่เขารู้จัก
<laughs> อ๋อนี่ในเพชรเนี่ยชอบกับจันทนีเหรอไม่น่าเชื่อนะ อืมแต่จะว่าไปแล้ว เขาก็เหมาะสมกันดีนะคู่เนี้ย อ้าวก็ได้บ้านเราก็มียามดูแลอยู่แล้วให้ไปก็ได้
อืมเยี่ยมเลย งั้นก็ไปนะคะ
เออ แล้วบอกให้ในเพชรเนี่ยเอารถตู้ไปเช็คสภาพก่อนนะ
เช็คสภาพ ทำไมล่ะคะ
อ้าว ก็จะไปรถตู้กันไง
อุ้ย ก็ไม่ไปรถตู้นะคะ
อ้าวงั้นจะไปรถใครเหรอ
ไปรถไฟค่ะพี่ปราด
เดินทางไกล นั่งรถไฟสบายสบาย เดินทางไกลนั่งรถไฟสบายสบายนั่งรถไฟออกไปบ้านนอกสวยไม่หยอกชมบัวชมควายชมป่าชมไพรไร้ความกังวล รถไฟปลอดภัยนะคะสะดวกด้วยล่ะทักษะมากหลาย พบปะเพื่อนหญิงเพื่อนชายขนมมีขายมากมายเกลื่อนกลาด ปวดท้องห้องน้ำสะอาดแม้คนต่างชาติก็ชอบรถไฟ เดินทางไกลนั่งรถไฟสบายสบาย
เหยียแก้วนะเหยียแก้ว ฉันหาเรื่องลำบากใจไปให้เราแท้ๆเลย จะไปรถตู้ดีๆก็ไม่เอาต้องมาลำบากนั่งรถไฟไป เอ๊ะหรือว่ามันจะลำบากคนเดียว คนอื่นเห็นท่าทีว่ามีความสุขกันดีนี่ นั่นในเพชร นั่งคุยกับจันทนี คุยอย่างสนิทสนมเลย ส่วนยายแก้วก็เป็นนั่งกับตะวัน
วิ่งไม่สะดุดสุดสุดแข็งแรง
เออ
ยายแก้วนะยายแก้ว
ไม่มีรถราวิ่งแซงไฟเขียวไฟแดงไม่มีขวางหน้า
คิดว่าจะไปคนเดียว แต่กลับพ่วงพี่ชายมาด้วย
อีกทั้งประหยัดเงินตราพักผ่อนหย่อนขาร่าเริงสุขใจ
ท่าทางถ้าไม่สนุกสักเท่าไหร่ ลูกคนรวยเนี่ยนะ คงไม่เคยจะลำบาก
หืม สนุกจริงเลยตะวัน
นั่งรถไฟ
แก้วเพิ่งเคยนั่งรถไฟก็คราวนี้ล่ะ
สบายสบาย เดินทาง
ไม่เคยนั่งเลยจริงๆเหรอ
จริงสิ
สบาย
แก้วเคยแต่นั่งรถยนต์
นั่งรถไฟ
แล้วถ้าไปไกลหน่อยก็เครื่องบินไปเลย
ออกไปบ้านนอก สวยไม่หยอกชมบัวชมควายชมป่าชม
จริงสินะ รถไฟมันของคนจนนี่
แหมตะวัน คนจนคนรวยก็นั่งรถไฟได้เหมือนกันละนะแก้วว่านั่งรถไฟสนุกดีออก ได้เห็นวิวข้างทาง ผ่านไปผ่านไป เห็นชีวิตสองข้างทาง อุ้ยธรรมชาติธรรมชาติ มีความสุขจริงๆเลย
แก้วมี แต่คนอื่นไม่
หืมหมายถึงใคร ยายจันกับนายเพชรก็คุยกันดีออก อ๋อ หรือว่าจะเป็นพี่ชายแก้ว <laughs> จริงด้วยสิ นั่งเหงาอยู่คนเดียว ที่ตราดนะยังปรับตัวเข้ากับธรรมชาติไม่ได้ ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะตะวัน
อุ๊ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราด้วยล่ะแก้ว
รถไฟปลอดภัยสูงสุด วิ่งไม่สะดุด
เกี่ยวสิ มันต้องเกี่ยว
แข็งแรง
เพราะแก้วจะทำให้มันเกี่ยว
ไม่มีรถราวิ่งแซงไฟเขียวไฟแดงไม่มีขวางหน้า
แก้ว
อีกทั้งประหยัดเงินตราพักผ่อนหย่อนขาร่าเริงสุขใจ เดินทาง
บ้านเกิดของผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนที่เราวาดฝันเอาไว้ ว่าน่าจะเป็นบ้านไม้ที่มีความกว้างใหญ่พอสมควร แต่นี่กลับเป็นบ้านไม้ที่มีสภาพทรุดโทรมไปมากแล้ว จันทนีตัดสินใจมาที่บ้านของตะวันก่อน ส่วนบ้านของเธอนั้นเห็นว่าอยู่ไม่ห่างนะ สักครู่จันทนีจะพาไป
บ้านตะวันจนนะแก้ว แก้วอยากเห็นใช่ไหมะ นี่ไง
อืม น่าอยู่ออกถึงจนแต่ก็เป็นธรรมชาติ เห็นว่าทำสวนด้วยใช่ไหมล่ะ
ก็รอบๆที่แก้วเห็นนี่แหละจ้ะ เป็นสวนผสม มีสิบห้าไร่เท่านั้นแหละ
สวนตะวันเขาปลูกผลไม้เยอะ น้อยหน่าน่ะหวานมากเลยนะแก้ว
น้อยหน่าเมืองลพบุรีเนี่ยมีชื่อใช่ไหมฮะจัน
จ้า มีชื่อ แล้วก็ยังมีไข่เค็มพอกดินสอพองด้วยนะ อร่อยพอๆกับไข่ชายาเหมือนกัน
โอ้ยพูดก็นึกอยากขึ้นมาเลยเชียร์
<laughs> นี่ในเพชร ฉันว่านะอีกหน่อยนายต้องได้สมบูรณ์เหมือนยายจันแน่ๆเลย
<laughs> ก็ดีสิครับคุณแก้วผมน่ะก็อยากอ้วนเพราะว่าตอนเนี้ยผมผอมจะตาย
หืม พี่เพชรอะว่าฉันอ้วนแล้วไงอะ
อ๋อผมเปล่านะครับคือโถคุณแก้วจันน่ะเขางอนผมแล้วล่ะ
ยายแก้วจะมีความสุขมากกว่าอยู่ที่บ้านด้วยซ้ำไป เรียกที่แม่เห็นเข้าแล้วก็ <laughs> คงจะไม่ชอบใจแน่ เพราะความสุขของน้องเราเกิดจากบรรดาคนที่ท่านไม่ชอบทั้งนั้นเลย ตะวันพาเราเดินเข้ามาใกล้ตัวบ้านแล้ว มีเสียงหมาเห่ากันโครม
เฮ้ยตะวัน หมาที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ มันเห่าพวกเราด้วยอ่ะ
จะหมาที่ไหนเล่า ก็หมาบ้านฉันนี่แหละ คงมีใครเอามาเลี้ยงไม่นานเนี่ยมั้ง มันถึงไม่รู้จักฉัน
เอ้ยเห่าอะไรเว้ยเจ้ามอม
อะ แม่
ตะวัน เฮ้ย เดือนชายพี่สาวเองกลับมาแล้วโว้ยตะวันกลับมาบ้านแล้ว
แก้วจ๊ะ นั่นแม่ของตะวันจ้ะ
อ้าวเชิญขึ้นมาบนเรือนเลยจ้ะเชิญเชิญเชิญจ้ะ
แม่ของตะวันเป็นหญิงวัยกลางคน ที่ยังคงมีเค้าความสวยเห็นอยู่บ้าง ตะวัน น่าจะได้ความสวยมาจากผู้เป็นแม่นั่นเอง น้องชายกับน้องสาวของเธอ ออกมาต้อนรับพี่สาวแล้ว
โอ้โห ยายเดือน นี่ไม่เห็นเกือบสองปี โตเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะเราน่ะ
ปีนี้หนูสิบเจ็ดแล้วนะพี่จัน
เออ เป็นสาวแล้ว นี่ในชายก็โตเป็นหนุ่มแล้วเหมือนกันนะเราน่ะ
<laughs> ผมสิบห้าแล้วนะพี่ ทำบัตรประชาชนแล้วด้วย
งั้นก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็ต้องดูแลพ่อกับแม่แทนพี่แล้วนะชาย
โธ่พี่ตะวัน ผมก็ดูแลอยู่ ระหว่างพี่ไม่อยู่ ใครเออใครดูแลสวนแทนพ่อ
แม่
เออ ก็แม่นั่นแหละ ต่อไปอ่ะ ฉันจะดูแลแทนเอง
โธ่ นึกว่าจะเป็นนายตั้งแต่ตอนนี้ ที่แท้ก็ยังเป็นแม่อยู่นั่นเองอ่ะ
แหมพี่จัน พ่อน่ะ บอกว่าฉันยังเด็กนะ แม่ก็บอกอย่างนั้นน่ะ ไม่มีใครยอมให้ฉันตัดสินใจอะไรแทนพ่อกับแม่เลยอ่ะ
เองนะมันยังเด็กนักนะชายเอ้ย
นั่นไงเด็กอีกแล้วอ่ะ เห็นมาทุกคนว่าฉันเป็นเด็ก หรือไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ ทั้งที่ฉันน่ะทำได้อยู่แล้วอ่ะ
ต่อไปก็ต้องพึ่งนายมากขึ้นละชายเพราะพ่อไม่ค่อยสบาย
เออพ่อพ่อละจ้ะแม่
ครูชาติเพิ่งพาไปโรงพยาบาลมาตอนเช้านี่เองลูก
ครูชาติ
อืม
ใช่พี่ตะวันครูชาติน่ะดีมากเลยนะมาคอยดูแลพ่อแทบทุกวัน ถ้าวันไหนพ่อทำท่าไม่ค่อยดีครูชาติก็จะเป็นคนพาพ่อไปโรงพยาบาลด้วยตนเองล่ะ ครูชาติน่ะดีดีนะพี่ตะวัน
เอ๊ะใครกันนะครูชาติ
เออเดือนเอ้ยหาอะไรมาให้เพื่อนพี่ตะวันเขากินหน่อยสิลูก
อุ๊ย
ไป
ไม่ต้องหรอกป้าวันเดี๋ยวหนูจะพาเพื่อนไปที่ร้านพ่อน่ะที่นั่นมีของกินเยอะ จะไปกันเลยไหมจ๊ะแก้ว
ไปสิตอนนี้แก้วเป็นแขกก็ต้องแล้วแต่เจ้าภาพจะเอายังไงจริงไหมคะพี่ปราด
เออ
จันพาแก้วพี่เพชรแล้วก็ดร.ปราดไปก่อนนะเดี๋ยวตะวันจะตามไป
ได้ งั้นเราไปกันเลยไปค่ะดร.ปราด
ตะวัน
จ้ะแม่
ผู้ชายที่หน้าตาดีๆน่ะใครล่ะลูกหื
พี่ชายเพื่อนหนูเองจ้ะแม่คนที่ชื่อแก้วน่ะ
เห็นเรียกด็อกเตอร์นะพี่ตะวัน
ก็เขาเป็นด็อกเตอร์จบจากอังกฤษ ตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยที่พี่เรียนอยู่นะจ๊ะ
เขาเป็นแฟนพี่ตะวันหรือเปล่าอะ
เออนั่นสิแฟนพี่ตะวันหรือเปล่า
บ้านะสิ ใช่แฟนพี่ที่ไหนกันเล่า
อ้าวไม่ใช่แฟน งั้นเขาตามพี่ตะวันมาที่บ้านทำไมอะ
เขาตามน้องสาวมาตั้งหากไม่ได้ตามพี่
อ๋องั้นเหรอหนูก็นึกว่าแฟนพี่
ถ้าเป็นแฟนพี่ตะวัน งั้นครูชาติก็แห้วสิ
<laughs> จริงด้วยสิ
บ้าน่าพูดเรื่องอะไรกันน่ะ
ครูชาติชอบพี่ตะวันใครๆก็รู้กันทั่ว
ไม่เอานะเดือนไม่พูดเรื่องแบบนี้มันไม่ดีหรอก
มันไม่ดียังไงอ่ะตอนนี้ พี่ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของครูชาติแล้วนะ พี่ตะวันเข้ากรุงเทพตั้งหลายปีตอนนี้ เรียนมหาวิทยาลัยจบมาเป็นด็อกเตอร์
เฮ้ยแค่ปริญญาตรีด็อกเตอร์น่ะต้องจบปริญญาเอก มัวแล้วนะไอ้ชาย
อืม
นี่แหละคนความรู้น้อยก็มักพูดผิดพูดถูก
เฮ้อ ก็เรามันจนนี่ เราก็อยากเรียนสูงเหมือนกันอ่ะแต่มันไม่มีปัญญา
ชาย สักวันหนึ่งพี่จะส่งชายกับเดือนให้เรียนจบจนถึงปริญญาอย่างพี่อ่ะพี่ขอสัญญานะ
อืม
ให้พี่ตะวันเรียนไปก่อนเถอะถ้าพี่รวยแล้วเราค่อยเรียนต่อก็ได้
เดือนชาย คงอีกไม่นานหรอกนะ พี่จะทำให้ความฝันของทุกคนน่ะกลายเป็นความจริงให้ได้
ฮะ ครูชาติมาแล้วพี่ตะวันครูชาติมาแล้ว
ก็ลงนะ
เออไม่เป็นไรครูไม่ต้องประคองหรอกผมลงเองได้
พ่อ
ตะวันเฮ้ย เอ็งมาเลยนี่
พ่อเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เออ ไม่เป็นไร หมอฉีดยาให้แล้วก็ยังชั่ว ก็ได้ครูชาตินี่แหละพาพ่อไปหาหมอมา
ครูชาติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าตะวัน
ครูต้องลำบากเพราะครอบครัวตะวัน
ไม่เป็นไร พอดีผมซื้อรถเครื่องมือสองได้ก็เลยสะดวกหน่อย ตะวันมาเมื่อไหร่เนี่ย
เพิ่งมาถึงสักชั่วโมงหนึ่งได้แล้วล่ะค่ะ
ตะวัน ผมไม่เห็นตะวันมาเกือบสองปี และแต่เขียนจดหมายถึงกันไม่กล้าไปหา เกรงจะทำให้ตะวันเสียเวลาต้อนรับขับสู้ ตะวันในวันนี้ดูเป็นสาวเต็มตัว เห็นหน้าครานี้ ใจมันเต้นแรงยังบอกไม่ถูก
เออครูครับเออขึ้นบนเรือนก่อนนะครูอย่าเพิ่งกลับอยู่ทานข้าวกันก่อนเถอะ
ครับครับ
ตะวันมีเรื่องจะปรึกษากับครูด้วยค่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอตะวัน
เดี๋ยวตะวันจะพูดให้ฟังนะคะ เชิญบนเรือนก่อนเถอะค่ะครูเชิญค่ะเราถือโอกาสเดินชมสวนของพ่อ โดยมีครูชาติเดินร่วมทางด้วย ครูชาติคะ ตะวันรู้ว่าครูชาติดีต่อครอบครัวของตะวันขนาดไหน และครูชาติรู้สึกยังไงต่อตะวัน แต่ทำไมนะ ตะวันกลับสลัดความรู้สึกที่ว่า ครู เคยเป็นครูของตะวันไม่ได้สักที
ปีนี้พืชผลก็ดีออกมาก แต่น่าเสียดายราคากลับตกต่ำ
ทำไร่ทำสวนเนี่ย มันไม่แน่นอนจริงๆนะคะครู รายได้ไม่แน่นอนเลย น้อยคนนักที่จะรวยเพราะอาชีพนี้
ก็ต้องอดทนนะครับตะวัน สักวัน ก็จะประสบความสำเร็จ
ครูคะ ตะวันกลับมาคราวนี้ นอกจากมาเยี่ยมพ่อกับแม่แล้ว ตะวันยังมีเรื่องจะปรึกษากับครูด้วยนะคะ เป็นเรื่องสำคัญมาก
เรื่องสำคัญ สำหรับใครเหรอครับตะวัน
สำหรับตะวันและก็สำหรับครูชาติด้วยค่ะ
โอ้หรือว่า หรือว่าตะวันจะพูดเรื่อง เรื่องของเรากับตะวัน
คืออย่างนี้นะคะ บริษัทรุ่งสยามเนี่ยมาติดต่อให้ตะวันไปเป็นนักร้องในสังกัดนะคะ
โอ้จริงเหรอครับตะวัน
ค่ะครู ตะวันเซ็นสัญญาไปแล้ว นั่นเป็นข่าวดีของตะวันนะคะ ส่วนข่าวดีของครูก็คือ
เราตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อ ตะวันจะพูดว่าเริ่มเห็นใจเราแล้วหรือเปล่านะ
คือทางบริษัทน่ะเขาต้องการเอาเพลงของครูไปทำเทปด้วยนะคะ เขาก็เลยให้ตะวันมาเชิญครูไปพบที่บริษัท เพื่อตกลงเรื่องเพลงกัน
โธ่ เราก็นึกว่าจะพูดเรื่องหัวใจ ที่แท้ก็
ครูชาติจะเป็นนักแต่งเพลงที่มีชื่อแล้วนะคะ ถ้าเพลงของครูได้ทำเทป ตะวันดีใจมากเลยค่ะ ครูคงดีใจด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ ผมดีใจดีใจมาก ดีใจที่สุดเลย
ตะวันพาเพื่อนมาด้วยค่ะครู
แล้วครับแล้วตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับไม่เห็นเลย
ยายจันพาไปเที่ยวที่บ้านเขานะคะ ตะวันว่าจะไปสมทบพอดีแต่รอพ่อกลับมาก่อนแล้วค่อยไปนะคะ
งั้นตอนนี้ก็ไปได้แล้วนี่ครับ
ค่ะ
งั้นผมเดินไปเป็นเพื่อนนะอ๋อนั่งรถผมไปดีกว่า
แค่นี้เองค่ะครูตะวันว่าถ้าครูชาติมีธุระ จะกลับไปก่อนก็ได้นะคะ
ตะวัน
อ้าว <laughs> ยายจันมาค่ะ สงสัยจะพาเพื่อนมาเที่ยวสวนตะวัน นั่นไงคะครู เพื่อนๆของตะวันนะคะ
จันทนีเดินนำคนสามคนเข้ามาใกล้แล้ว คนที่เดินเคียงข้างจันทนี เป็นหญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกัน ท่าทางจะร่าเริงสดใส เห็นเดินเริงร่าหน้าตายิ้มแย้มเบิกบาน ส่วนคนที่เดินตามมาด้านหลังเป็นผู้ชาย ตะวันมีเพื่อนชายด้วย แต่เราชักแป้วแล้วสิ
อุ๊ยครูชาติสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี
ผู้ชายที่ยืนกับตะวันเป็นใครนะ หน้าตาท่าทางดีไม่น้อยทีเดียว จัดว่าคนรูปหล่อ จะดูจะไม่ค่อยแต่งเนื้อแต่งตัวเท่าไหร่ เป็นแบบลูกทุ่งดีเหมือนกัน เอ๊ะหรือจะเป็น แฟนของตะวันกันแน่นะ
แก้วจ๊ะ นี่ครูอติชาติ ที่ตะวันเคยเล่าให้ฟังว่าแต่งเพลงให้ตะวันร้องไงจ๊ะ
อ๋อ ครูชาตินี่เอง ตะวันพูดถึงบ่อยๆ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
แล้วข้างหลังนั่น เออ ดอกเตอร์ปราด พี่ชายของแก้วค่ะ ส่วนอีกคนก็พี่เพชร ทำงานอยู่บ้านดอกเตอร์ปราดนะคะ
อ๋อสวัสดีครับดอกเตอร์ปราดคุณเพชร
ครับสวัสดี
<laughs> เออไม่ต้องเรียกผมว่าคุณก็ได้ครับครู ผมมันก็แค่คนขับรถเท่านั้นเอง ไม่ต้องยกย่องให้เกียรติผมก็ได้ครับ
คนทุกคนน่ะ มีเกียรติเหมือนเหมือนกันนะครับคุณเพชร เกียรติในความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ผมไม่ได้วัดเกียรติคนด้วยชาติกำเนิดด้วยยศถาบรรดาศักดิ์หรอกครับคุณเพชร
โอ้โห ครูอติชาติพูดให้ผมประทับใจจริงๆ ขอบคุณครับคุณครู ขอบคุณที่ให้เกียรติผม ขอบคุณจริงๆครับ
ตะวันทางบ้านฉันน่ะพี่สะใภ้ท่าทางจะไม่อยากต้อนรับเลยนะหน้าเขายิ่งงอเลยอะตอนแรกฉันตั้งใจว่าจะให้พี่เพชรกับด็อกเตอร์พักที่บ้านเพราะว่าบ้านเธออะพวกเขาคงพักกันไม่ได้ โอ้ยแต่พี่สะใภ้ทำท่าแบบเนี้ย ฉันกลัวจะเกิดปัญหาเนี่ยตะวัน
ฉันว่า ด็อกเตอร์ก็คงไม่พักที่บ้านเราหรอกจัน เขาต้องไปพักโรงแรม
เออ ถ้างั้นก็แล้วไป เออแล้วเรื่องครูชาติล่ะตกลงว่าไงครูจะไปไหม
ไป ครูบอกว่าจะตามไป เพราะว่าต้องทำเรื่องขอลาพักร้อนก่อน
เฮ้ยดีจังเลยที่ครูตกลง เอ้ยแต่นี่เห็นหน้าครูตอนเห็นหน้าด็อกเตอร์ปราดไหมล่ะตะวัน
ทำไมเหรอ
ครูชาติอะทำหน้ากร่อยๆยังไงก็ไม่รู้อะ แกอาจจะคิดว่าด็อกเตอร์ปราดเป็นแฟนตะวันก็ได้นะ
บ้า ไม่มีท่าทีอะไรคิดแบบนั้นได้เลยนะ
ไม่รู้ล่ะก็เธอยังไม่มีท่าทีว่าจะชอบแกเลยนี่ ครูชาติก็ต้องระแวงผู้ชายที่อยู่ใกล้เธอทุกคนนั่นแหละ ระแวงว่าจะเป็นแฟนตัวจริงของเธอไง จะว่าไปนะครูชาติก็น่าสงสารหรอกนะ นี่ตะวัน เธอไม่คิดอะไรกับครูบ้างเลยเหรอ
อืม คุยอะไรกันจ๊ะ ขอคุยด้วยคนสิ
พวกผู้ชายไปไหนกันหมดละแก้ว
อืม ครูชาติพาไปทัวร์รอบๆสวนนี่แหละ นี่ครูชาติอะ ดูคุ้นเคยกับสวนของแก้วจังเลยนะ
ก็คุ้นน่ะสิ ก็แกมาดูแลให้บ่อยๆ เพราะว่าพ่อของตะวันน่ะเขาป่วยกระสอบกระแสมาหลายปีแล้วล่ะ
มาช่วยดูแล เอ๊ะ ทำไมต้องมาช่วยอ่ะ หรือว่ามีสัมพันธ์อะไรกันเหรอตะวัน
เออ
ครูชาติเขาชอบตะวันอยู่
จริงเหรอตะวัน
เนี่ยเป็นเรื่องจริง ครูชาติน่ะชอบตะวันมาตั้งแต่ตะวันยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะ
เหรอ
อืม
เออแล้ว แล้วตะวันล่ะ ชอบครูชาติด้วยหรือเปล่า
ไม่อะแก้ว ตะวันยังไม่คิดชอบใครทั้งนั้น ตะวันยังเรียนอยู่
โอ้ยงั้นก็โล่งไปที พี่ชายแก้วก็ยังพอมีความหวัง เพราะว่าใจของตะวันยังไม่เป็นของใคร
ไม่เอานะแก้ว อย่าพูดแบบนี้เลยนะ ตะวันกับพี่ชายแก้วน่ะมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรอก อย่าคิดเลยจ้ะ
เธอน่าแก้วจะทำให้มันเป็นไปได้เอง
แก้ว
เออนี่ แล้วคืนเนี้ยจะให้แก้วพักที่ไหนเหรอจ๊ะตะวัน
เออ
แก้ว เออ เราอยากให้ตัวเองไปพักบ้านเราอะนะ แต่บ้านเราอะคนเยอะ หลานเราก็ตั้งหลายคน กลัวพี่ชายแก้วจะรำคาญเสียงเด็กอะ เออ แล้วบ้านตะวัน
บ้านตะวันมันก็คับแคบนะแก้ว มีห้องแค่สองห้องเท่านั้นเอง แก้วจะอยู่ยังไง มันลำบาก แก้วพักโรงแรมไม่ดีกว่าเหรอจ๊ะ
อุ้ยได้ไงอะพักโรงแรม แก้วก็ไม่เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนชนบทนะสิ ไม่เอาละแก้วอะอยากค้างบ้านตะวัน นี่ ให้แก้วนอนที่หน้าห้องก็ได้นี่ มันกว้างดีออก เป็นโถงสำหรับนั่งพักผ่อน นั่งเล่นนอนเล่น แล้วก็ทานข้าวด้วยใช่ไหมล่ะ แก้วเคยเห็นในละคร
จ้า ก็นั่งกินกันที่โถงนั่นแหละ
งั้นแก้วก็นอนที่นั่นล่ะ มีมุ้งให้หรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่มีก็เข้าไปหาซื้อในอำเภอแล้วกัน
เออ จะดีเหรอแก้ว
ดีสิ
เออ แล้ว แล้วพี่ชายของแก้วล่ะจ๊ะ เขาจะว่ายังไง
ตะวันเอ้ย แม่จะไปซื้อกับข้าวมาทำกินกันตอนเย็นนะลูก
แม่ไปกับใครจ๊ะ
เดือน เอ่อ แล้วก็ที่พักน่ะ พ่อเขาบอกว่าคืนนี้ให้ตะวันพาหนูแก้วเข้าไปนอนในห้องแม่ ผู้หญิงนอนห้องหนึ่งผู้ชาย พ่อว่าจะให้นอนกันข้างนอก ที่นอนหมอนมุ้งมีไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ดีจังเลย ตกลงค่ะแม่
อืม ดีจ้ะ งั้นแม่ไปจ่ายกับข้าวก่อนนะ เย็นนี้ว่าจะป่นปลาร้าให้กิน แล้วก็ต้มโคล้งให้กินกัน หนูทานเผ็ดๆกันได้หรือเปล่าล่ะหืม
ได้ค่ะ แต่เผ็ดน้อยๆนะคะแม่
จ้ะ แล้วก็อาจจะทำแยกเอาไว้ให้เป็นพิเศษ เพราะที่นี่เขากินเผ็ดกัน
อะไรนะยายแก้ว จะค้างกันที่เนี่ยเหรอ
ค่ะพี่ปราด
จะค้างกันยังไงอ่ะ มีที่ให้นอนกันเหรอ พี่ว่าจะไปพักโรงแรมแล้วเนี่ย
แหม ได้ไงคะพี่ปราดมาเที่ยวบ้านเขาแล้วจะไปพักโรงแรมเจ้าของบ้านนะเขาถือนะพี่ จะหาว่าดูถูกว่าเขาไม่มีปัญญาต้อนรับขับสู้
แต่
คุณแก้วครับด็อกเตอร์นะไม่เคยลำบากจะให้มันนอนกลางดินกินกลางทรายอย่างเงี้ยจะได้เหรอฮะ
มากไปนายเพชรมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
<laughs> ในเพจนะเขาเปรียบเทียบให้ฟังนะคะพี่ปราด จริงด้วยนะพี่ชายแก้วเป็นคุณหนูมาตั้งแต่เกิดเกิดมาก็ไม่เคยลำบาก
ใหญ่แก้ว
อ้าวก็มันจริงไหมล่ะคะพี่ปราดน่ะเคยลำบากที่ไหนอะตั้งแต่เกิดน่ะเคยมาเห็นชนบทแบบนี้ไหมล่ะคะ
เออ
คุณแม่น่ะไม่เคยพามาดูหรอก ท่านพาเราสองคนไปในที่ที่สะดวกสบายหรูหรานั่งรถนั่งเครื่องบิน ไอ้ไปรถไฟเรือเมล์น่ะเคยนั่งกันซะที่ไหนล่ะก็เพิ่งมาคราวนี้ล่ะที่เราได้นั่งรถไฟกันพี่ปราดยังทำท่าเหมือนจะตายเลย
มากไป มากไปยายแก้ว พี่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
คุณแก้วเข้าใจพูดยั่วด็อกเตอร์แฮะ คงจะหว่านล้อมให้พักที่นี่ ดูสิ ว่าด็อกเตอร์จะว่ายังไงจะยอมน้องสาวไหม
<laughs> พี่ปราดนะยอมรับเถอะค่ะว่าพี่ปราดน่ะลำบากมากที่สุดในชีวิตก็คราวนี้ล่ะ พี่ปราดคะ เราพักที่นี่กันเถอะนะคะอย่าให้คนชนบทน่ะว่าเอาได้ว่าคนกรุงเทพน่ะไม่อดทน
มันไม่เกี่ยวความอดทนนะแก้ว
จะรัก ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า จะรัก ก็เข้ามาจะมัวสบตาและฉันอยู่ทำไมอย่ามัวสบตาและฉันอยู่ไกลๆ
ท่านผู้ฟังที่รัก จะรักก็รีบรัก จะเป็นประพันธ์ของมุทิตา ใจทิพย์แดงมงคล
เป็นหน้าต่าง
จัดทำเป็นบทละครวิทยุ
ปิ้นปังคราใด
จากการแสดงของคณะเกศทิพย์
รู้ใจด้วยตา
รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ
มากว่าปี
ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง
ดีแต่
กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง
พอ
รุ่งสยามดำเนินงาน
ก็จะเงอะ
ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้
ไงทำหลอกหน้า
ขอเชิญท่านติดตาม จะรัก
อย่างนี้
ก็รีบรัก
ดีเล่า
ในตอนต่อไป
ถ้ารู้ไม่กล้าก็อย่ามา
ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ
จะรัก
ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้
ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า
ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี
จะรัก
มีความสุข
ก็เข้ามา
สวัสดีครับ